เราใช้งานเหมือนเดิมนะครับห้องน้ำอยู่ด้านซ้ายมือสุดของทุกท่านนะครับ เดินไปเข้าห้องน้ำได้เลยนะครับ
ของ ชำระนิสงไปนะจ๊ะเอาโมทนานะจ๊ะใครยังไม่ได้พระไตรก็ไปผ่านพิกรรมที่แม่ชีนะจ๊ะได้นิสงส์เหมือนกันทุกคนหมดเลยงั้นเดี๋ยวขอพักการอ่านรายชื่อไว้เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวพระอาจารย์จะประกาศนะขอรับพระไตรก่อนนะกันเนาะ
พระไตรนะครับพระไตร
กฐินใส่ทางซ้ายมือได้เลยนะโยมเนาะ เอาหน้าปกแจกโยมเพราะว่าพระไตรหนึ่งไตรหนึ่งไตรพระอาจารย์มอบหนึ่งเหรียญนะโยมนะ
แนวนอนแนวนอน
แก๊งบุญเช้าวันนี้นี่ สวยไหมคะวัดสวยไหมคะ สวยค่ะ บรรยากาศดีมาก โอ้โหอยากกินอะไรคะนี่
วันนี้จะอาจารย์ยังนะจ้าเอาโมทนาสาธุ
แก๊งบุญบุญนะคะ
ที่ บ่อยๆนะคะ
ข้ามแม่น้ำมานะคะ
เป็นเจ้าภาพ ไม่น่าบึ้งโมทนาสาธุเอาก้าวหน้าขึ้นไป
ฝากซ่านเสน่หาด้วยนะคะก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วนะคะวันที่ 19 ตุลานี้นะคะ ก็จะถ่ายทำ
ออกลงทานบัวลอยไข่หวานด้วยนะจ๊ะคุณโยมอะไรจ๊ะเนี่ย
กันเป็นวันแรกก็อยากให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาลีด้วยนะคะ กับเรื่องนี้ก็
โยมปฏิตามกิจตั้งบุญญาโอโมทนานะนามสกุลดีจังเลยรับพระไปนะ
แซ่บมาก แซ่บมากๆ ไม่ได้แซ่บในที่นี้คือแบบ
โยมรับพระไปแล้วไปตั้งพุทธนิมิตในอกนะโยมนะพระที่ทำให้นี่อยากให้จับพุทธนิมิตนะโยมนะ
แต่งตัวเปรี้ยวเผ็ดนะจ๊ะ คือดราม่าจัดเต็มมากๆเลยยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน
โอ้ได้รับความอนุเคราะห์นะญาติโยมรุ่น
ติดตามเบื้องหลังกันไปก่อนภาพ fitting ก็ไปอ้อนขอคุณวดีนะคะทุกคน <laughs> ชาลีไม่มี
สัตว์ก็ไปช่วยกันจับพุทธนิมิตช่วยกันภาวนา นะพระคาถาเงิน คนที่เป็นศัตรูเขาก็ไม่เข้ามายุ่งกับเราหรอก
สองหัวใจนี้เพื่อเธอนะคะกลับมา rerun นะคะก็อยากให้ทุกคนติดตามชมนะคะ
แต่ว่าตายเมื่อไหร่นี่เป็นพรหมเลยเป็นพรหมนะ
เวลา9โมงเช้าทางช่อง 3 นะคะ
สูงกว่าเทวดาอีกนั่นนะ
ก็วนดูละครย้อนหลังไปก่อนนะคะ
ทีนี้เราภาวนาพระคาถาเงินล้านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจับพุทธนิมิตไป
กับพี่โอนะคะก็ ติดตามกันด้วยนะทุกคน